ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ช่อง PG Gaming นะครับมาอยู่กับพี่คนเดิมนะครับพี่อาร์มนะแล้วก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับคอมพิวเตอร์นะครับที่ที่ใช้ตัดคลิปนะอ่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ ให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะอ่า มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับคอมใช้ตัดคลิปเฉยๆนะครับอ่าอันนี้ก็คือจอนะครับ Samsung นะรีวิวแบบเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ด Logitech นะครับแบบไร้สายนะครับพร้อมเมาส์นะ ซื้อคู่กันมานะครับเก้าร้อยเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ลำโพงนะครับเป็นลำโพงของ Sony นะนี่นะครับลำโพงอันนี้ซื้อมาจากเครื่องเสียงบ้านนะอันนี้ซื้อมาจากกลุ่มเครื่องเสียงบ้านนะครับมีฝุ่นขนแมวเยอะหน่อยนะครับเพราะว่านี่นะเจ้าของนะเจ้าของขนแมวนะครับอ่าอันนี้ก็คือคาโป้นี่กีตาร์นะไม่เกี่ยวนะอ่า อันนี้ให้ดูนะครับอ่าโอเคนะอ่าอันนี้ลำโพง Sony อีกอันหนึ่งนะ อ่าอันนี้ให้ดู ให้ดูเคสก่อนนะนี่นะครับ อ่าเคสนี่เป็นอ่า รุ่นนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เผื่อ เผื่อ หลายหลายคนอยากซื้อนะครับนี่นะเคสเป็นเคสรุ่นนี้นะครับอ่า เห็นไหมโอเคเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับเป็นรุ่น เอ ที เอ็กซ์ Thermaltake Versa เจ สอง หนึ่ง ที จี นะครับ Black นะซื้อจาก เจ ไอ บี นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่อ่า แล้วก็ ซี พี ยู นะครับเข้าเรื่องกันเลยนะ ซี พี ยู นะตัวนี้เป็นเอ่อ Ryzen นะครับ สองเอ้ยไม่ใช่ดิ Ryzen สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะอ่าอันนี้คือ Ryzen สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะอ่ามีไฟวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะแล้วก็แรมนะครับนี่เห็นไหมอ่าแรมเนี่ยเป็น Kingston นะ Kingston แปดจิกนะสองแถวนะครับก็คือ สิบหกจิกนะครับเครื่องนี้นะเอ่อเป็นบัส สองพันสี่ร้อย นะครับนี่อ่าแล้วก็การ์ดจอนะครับเป็นเอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกจิกอ่าถ้าจำไม่ผิดนะใช่ใช่ อันนี้แหละแล้วก็เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเป็นเอ่อ Aorus นะครับครับนี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูกล่องมัน อ่านี่นะนี่ อ่าอันนี้คือกล่องเมนบอร์ดมันนะ Aorus นะครับ บี ซี ห้าศูนย์ Aorus นะ ตัวนี้ก็เทพเทพมากนะไปดูในรีวิวได้นะครับเยอะแยะนะครับแล้วก็ไอ้ตรงหลังหลังการ์ดจอนะมันจะมี ตัวนี้อยู่นะครับหลังการ์ดจอจะมี นี่อ่า Samsung Evo นะครับสองร้อยห้าสิบจิกนะ Samsung Evo อยู่ข้างหลังเลยเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะไอตัวเส้นๆหลังการ์ดจอนะครับอาจจะไม่เห็นแหละมันมันบังกันอยู่นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ชอบไฟเท่าไหร่นะครับก็ไม่อยากให้มันเป็น อาร์ จี บี เยอะนะอ่ะอันนี้ก็มีไฟบ้างครับเพราะว่าพัดลมหาซื้อแบบไม่มีไฟมันก็ไม่เจอนะ อ่า ก็มีแผนนะครับ โครงการว่าจะซื้อพัดลมมาติดด้านบนอีกนะครับสองตัวนะหรือตัวเดียวก็น่าจะพอนะครับ นี่นะ อ่าสเปคก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะพัดลมก็จะมีสองตัวนะครับก็คือ ตรงนี้อ่าหนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รวมกับพัดลม ซี พี ยู เป็นสี่ตัวนะ ทั้งหมดสี่ตัวนะ แล้วก็ พี เอส ยู ตรงนี้นะ พี เอส ยู ก็คือ power supply นะ เอ่อเป็นอันนี้ ได้ได้ พี เอส ยู เป็นอันนี้เดี๋ยวนะ นี่ พี เอส ยู เป็นตัวนี้ นี่ Thermaltake นะครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะ นี่นะ ตัวนี้นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะ จอก็เป็น Samsung นะครับ นี่ Samsung อ่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันใกล้ๆนะ นี่เห็นไหมอ่า Ryzen สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เห็นไหม อ่า นี่นะครับ รายละเอียดสเปคนะ แล้วก็ โอเค อันนี้คือ บี สี่ห้าศูนย์ นะ Aorus Elite นะ อ่า แล้วก็ Memory นะครับ สิบหก จิกนี่ Dual Dual Channel อ่า โอเคนะครับ อ่า คอมเครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ โปรแกรมเห็นไหม ก็มีแค่นี้นะครับ Chrome แล้วก็อันนี้คือโปรแกรมตัดต่อนะครับ DaVinci Resolve นะ อ่า โปรแกรมตัดต่อ DaVinci Resolve นี่ดียังไงนะครับ โปรแกรมตัดต่อ DaVinci Resolve นี่ก็คือฟรีนะ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ มีทุกอย่างนะ ทั้งอัดเสียง ทั้งเอฟเฟกต์ ทั้งคือทุกอย่างเลย จบในนี้เลยนะครับ แถมฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะ อ่า แล้วก็มีไลน์มีเอ่อวิดีโอ shortcut นะครับ ก็คือโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ มันลิงก์มาจาก ข้างในนี้นะ นี่ อ่ะข้างในนี้นะครับก็จะมีฮาร์ดดิสก์นะสองลูกนะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์สองลูก เอส เอส ดี สองอันนะครับ เอส เอส ดี อันนี้คือ Samsung นะ อันนี้คือ Samsung อันนี้คือ Kingston นะครับ เอาไว้ render วิดีโอ เวลาเราเล่น render วิดีโอออกมาจากโปรแกรมตัดต่อเราจะเอามาลงนี้ก่อน พอลงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะย้ายเข้าไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์อีกทีนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา render ผ่านอันเนี้ย ความเร็วมันจะวิ่งอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเรา render ใส่ฮาร์ดดิสก์โดยตรงนะความเร็วมันจะวิ่งอยู่แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ อะไรอย่างนี้เองนะ มันไม่เร็วนะครับ อ่าแล้วก็มีนี่นะครับ แล้วก็มี Factory Format Factory อ่าแล้วก็ Photoshop นะแค่นั้นเองนะ แล้วก็ โอ บี เอส นะ เอาไว้อัดคลิปนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดนะ นี่นี่นี่ นี่นะครับ โอ บี เอส นะ นี่นะครับ เอาไว้อัดคลิป นะโอเคนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็ เครื่องนี้ทำอะไรได้นะครับ เครื่องนี้ไม่มีเกมให้เล่นเลยนะครับ ไม่มีเกมสักเกมเดียวนะ ก็ดู YouTube กับตัดคลิปอย่างเดียวนะครับอ่ะ YouTube อ่ะดู YouTube กับตัดคลิปอย่างเงี้ยอ่ะเพลงเบนซ์เมืองเลยเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวให้ฟังลำโพงโซนี่ว่ามันดังเพราะแค่ไหนนะครับ อ่าโอเค ปึ๊บ อ่าเห็นไหม
บอกอ้ายได้บ่ว่าเจ็บหม้องใด เฮาเฮ็ดให้เจ็บหม้องใด เป็นหยัง
อ่าพอแล้วลิขสิทธิ์เยอะนะ โอเคนะครับก็เออ ทำทำไมเป็นสีดำนะครับเพราะว่าเราไปเลือกธีมเป็นสีดำเนาะนี่นะเลือกธีมเป็นสีดำอยู่ในตั้งค่าไม่ต้องแปลกใจของตัวเองสีขาวแล้วเอ้ยทำไมของพี่สีดำเออเพราะว่าไปเปลี่ยนธีมมานะธีมมันจริงๆก็สีขาวแหละแต่แสบตานะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำนะก็ประมาณนั้นนะคอมพิวเตอร์มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับราคาก็ประมาณจอก็ประมาณ สองถึงสามพันเนาะไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่าไอตัวเนี้ยรวมทั้งหมดรวมจอด้วยก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่น ไม่เกิน สองหมื่นแปดพัน นะคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่า เพราะว่าลืมนะครับอ่ะอันนี้ซื้อแยกมานะครับนานแล้วครับซื้ออันเครื่องเก่ามาใส่นะถ้าคิดว่าถ้ามันใช้ไม่ดีนะการ์ดจอก็จะซื้อใหม่ครับแต่โอเคมันก็ยังใช้งานได้ดีเยี่ยมนะก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่นะครับก็ประมาณนั้นนะก็สำหรับใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมครับก็คอมเมนต์ถามได้นะหรือว่า ใครอยาก มีคำถามเจาะลึกอะไรก็ถามได้นะครับเดี๋ยวถ้าพี่รู้นะครับก็จะมาตอบให้เนาะแต่ถ้าไม่รู้ก็ ก็เท่านั้นนะนะถามไม่ก็ไม่ได้คำตอบนะครับเพราะว่าก็ไม่มีความรู้นะแต่ว่าก็จะไปหามาให้แล้วกันนะคำตอบอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ